หลายคนบอกไปต่อยที่กัมพูชาเนี่ยไม่นับไม่น็อกก็ปิดประตูชนะได้เลยครับ แต่เดี๋ยวมาดูครับแข้งขวาเต็มเต็มครับนี่เสาเอกจดจดจ้องจ้องกงเหินเล็งแล้วเล็งอีกครับเตี้ยน footwork ครับบ่ออกจักเทียครับอาวุธ <laughs> เตี้ยนนั่นนี่บัตรสิออกนะ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ครับวันนี้ผมแอดบีมครับพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูไฟต์ล่าสุดครับ ของนักชกไทยครับทางด้านของเสาเอกออัจฉริยะครับ ข้ามชายแดนครับไปต่อยในศึกแกนสเบิร์กกุนขแมร์ Festival Concert ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับเจอกับเจ้าถิ่นอย่างกงเหินในพิกัดน้ำหนักรุ่น 60 กิโลกรัมครับนี่ฮะรูปร่างคู่ชกของเจ้าเสาเอกครับก็เรียกว่าในรายการครั้งนี้เนี่ยนะครับต่อยมีเงินรางวัลครับ มูลค่าโบนัส 3 ล้านเรียลครับตีเป็นเงินไทยก็กว่า 25,000 บาทครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมเกมการชกกันครับ ในศึกแกนเบิร์กกุนขแมร์ครับ แหม สาวกัมพูชาครับ ชูป้ายก็ไม่ธรรมดาครับฟริงเกอร์ครับออกสตาร์ทมายกแรกครับ ไปดูฮะเหล่าเสาเอกนี่ ถ้าหลายคนจำได้ครับ เคยมีกระแสข่าวครับแล้วก็เรื่องของการ ถ้าตามภาษามวยคือล้มมวยครับ วันที่ 27 เมษายนปี 2566 ครับต่อยในศึกเพชรดีในวันนั้นเนี่ยนะครับ ไปแพ้คะแนนให้กับเจ้าดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับหรือว่าบิวเจซีครับ หลังจากชกเสร็จในวันนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการสอบเค้นครับจนสุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยนะฮะก็รับสารภาพครับว่า ล้มมวยนะฮะจากนั้นก็ห่างหายจากมวยไทยไปร่วมปี 7 เดือนครับ วันนี้ได้โอกาสครับ comeback มาต่อยมวยเลี้ยงชีพอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ไปต่อยที่ประเทศกัมพูชาครับเพื่อนบ้านครับมาดูครับ วันนี้นี่เจอกับเจ้าถิ่นครับอย่างเจ้ากงเหินครับรูปร่างสูงๆยาวๆแบบนี้ครับจบแบบไหนครับคุณผู้ชมจับตาครับ ไปดูว่าเสาเอกนี่หยุดไปร่วมเกือบ2 ปีครับแฝดพี่จากเมืองนนท์วัย27 ปีครับ มาดูฮะ ต้องบอกว่าเป็น ไฟที่แฟนมวยหลายคนครับ รอดูว่าเสาเอกเนี่ยจะ comeback กลับมาแบบไหนครับยกแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมก็ตัดสั้นๆมาครับลุยต่อยก2ครับไฮไลท์จะอยู่ที่ยก2ยก3ครับ เสาเอกเปิดเกมเดินครับ เสาเอกออัจฉริยะครับขณะที่แฝดน้องอย่างเสาโทเนี่ยยังต่อยได้ครับมวยไทยที่ในส่วนของตัวศึกเพชรยินดีครับ ล่าสุดเห็นต่อยมวยรอบอยู่นะฮะขณะที่แฝดพี่เสาเอกนี่พอมีเรื่องราวในครั้งนั้นครับ ก็หมดสิทธิ์ครับในการขึ้นชกที่สังเวียนในประเทศไทยครับ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีข่าวคราวเรื่องของการล้มมวยกันเยอะมากๆครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่า อาจจะเกิดจากสาเหตุเหตุผลกลใดครับจริงๆก็อยากฝากถึง นักชกในยุคปัจจุบันครับ จงรักแล้วก็ศรัทธาในอาชีพของตัวเองครับ อย่าได้คิดคดทรยศแต่อย่างใดครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะ มันก็จะจบไม่สวยครับหลายรายครับ ชมเกมบนเวทีครับ เสาเอกขยับเดินเข้ามาเตะซ้ายครับ กงเหินนี่สูงกว่าจริงครับแต่ว่าดูว่าจังหวะยังดูเป็นรองครับเสาเอกโดนแข้งซ้ายแล้วก็จับได้ยัดเข้าซ้ายอีกที กรรมการครับจานแยกเร็วเหลือเกินครับ หลายคนบอกไปต่อยที่กัมพูชาเนี่ยไม่นับไม่น็อกก็ปิดประตูชนะได้เลยครับ แต่เดี๋ยวมาดูครับแข้งขวาเต็มเต็มครับนี่ เตะกระเด็นมาศอกซ้ายครับแล้วก็ต่อยขวาอีกทีครับหงายเลยครับกุนขแมร์ก้นขีดห่างไปแล้วครับโอ้เลือดมาด้วยครับ โอ้โหนี่ครับ เหมือนเลือดจะซิบๆบริเวณ ฝั่งซ้ายครับของกกหูครับ มาครับนี่ยกสองได้ไปหนึ่งนับแล้วครับ กรรมการจกอียังระบาดนี่ โอ้จกผ้ามาเช็ดด้วยครับแม่นี่ครับทำหน้าที่เป็นแพทย์สนามในตัวเลยครับสุดยอดจริงๆครับ ไปลุยกันต่อครับ ยกสองเนี่ยนะฮะได้นับไปหนึ่งนับแล้วครับโอ้โห หันหลังมาแบบนี้นี่กรรมการเตือนครับแยกแล้วมึงสิตีเขาเห็นยัง ขยับมาเตะซ้ายหลุดครับกงเหินโดนแข้งซ้ายเสาเอกครับ ขยับมาสับศอกขวาสุยครับแม่นี่ครับมีศอกท้องพร้อมโอ้มาทุกรูปแบบครับ สถานการณ์ตอนนี้ดูว่าน่าจะได้เปรียบครับวางแข้งซ้ายติดครับ เสาเอกจดจดจองจองเตะซ้ายไม่ถึงครับ กงเหินเริ่มเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินครับขยับเดินมาเตะขวาที่ ต้องเร็วกว่านั้นครับกงเหินเตะขวานี่ มีมัดเวียงกับพร้อมพี่น้องเอาจังๆมึงดู เอาเอกจดจดจ้องจ้องกงเหินเล็งแล้วเล็งอีกครับเตี้ยน footwork ครับบ่ออกจักเทียครับอาวุธ <laughs> เตี้ยนนั่นนี่บัดสิออกนะ เวียงมาทืนเขาบังแต่ก็วินได้คือกันนะครับเสาเอกเอาระวังไว้ดีๆปากลาเอ้ย หมัดไม่ดึงครับจังหวะไม่มาก็หยุดชะงักไปครับ กงเหินโดนเตะกงเหินแข้งซ้ายกงเหินกะจะหวดแข้งแต่จังหวะไม่มาหยุดไปหนึ่งกลักครับหมดแล้วดู กรรมการ ห้ามไม่ขาดครับนี่หมดยกสองถือหมัดกำปั้นวีมาเกือบโดนนับเหมือนกันครับเสาเอกเอาไม่ลุยต่อยกสามสุดท้ายครับ เอารอดไม่รอดครับเสาเอกครับพอโดนช่วงปลายๆมีอาการซึมเหมือนกันครับ เดี๋ยวหมัดซ้ายโดน กงเหินครับเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นรองอยู่เพราะโดนนับในยกที่สองครับ เจ้าภาพขยับเข้ามากงเหินเล็งแล้วเล็งอีกยึกยึกยักยักครับนี่ไปเสียหลักซะงั้นครับ โอ้นี่ครับทีมงานครับ นี่ทีมงานจากไทยครับน่าจะเป็นน้องศิยะครับ คนที่คุ้นเคยครับ เมื่อก่อนก็เป็นทางทีม PR ของทางวันครับตอนนี้ผันตัวไปเป็น เขาเรียกว่าทาง ฝ่ายเหมือนกับว่าเป็นเอเจนต์ครับพานักชก ที่เนี่ยฮะอย่างน่าจะเป็นพาเสาเอกครับ ไป ต่อยที่กัมพูชาครับ เป็นหญิงแกร่งในวงการมวยคนหนึ่งครับสำหรับน้องซียะครับ เสาเอกก็พอได้เปรียบกันนี่ก็ พยายามที่จะคุมเกมเอาไว้ครับเงินรางวัลท้องไว้3 ล้านครับ3 ล้านเรียวครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะ เอาชนะกุนขแมนี่ครับโอ้โห มัดเวียงมาแต่พนมเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เสาเอกนี่พอได้นับก็พยายามที่จะ เก็บกันบางอาวุธครับ ดูรูปร่างนี่ดูว่าเสียเปรียบเขาชัดเจนครับ แต่ดูเหมือนเขาก็อาจจะเร่งเกมได้ไม่ต่อเนื่องแล้วครับนี่ครับ ขยับขยับบิดหักแม่บิดเขาแต่เราหัวสักกีเทียมไปครับหงเหินครับ มาดูฮะ จะต่อยนับคืนได้ไม่ได้ครับนี่ครับ โอ้โห ช่วงท้ายๆไปปลายแล้วครับผู้ชมครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ด้วยครับ เดี๋ยวจะมีคลิป recap มวยเก่าๆนะฮะใหม่ๆผสมผสานกันไปครับภาคไทยเนี่ยภาษาอีสานเนี่ยผสมผสานกันไปพี่น้อง เบิ่งมวยมวนสนุกสนุกน้ำกันกันแล้วกันครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับคนคอมวย Official กลับมาแล้วฮะ จะลงคลิปบ่อยๆครับผู้ชมครับ กงเหินตอกศอกไปนี่ดังไม่ถูกครับ ดูท่าแล้วน่าจะ เสร็จเราแล้วครับแบบนี้ เสาเอกก็ไม่บวกไม่แลกด้วยแล้วครับ กาดไม่ตกนี่ครับพยายามจะมีศอกกลับมาครับ คลิปนี้ผมอาจจะ ออกเสียงไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่าอาจจะเพิ่งจากหายไข้หวัดครับนี่ครับเสียงก็เลยเป็นแหบๆนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับแฟนมวยครับ จะได้ไม่ต้องป่วยเหมือนกระผมฮะ ครับช่วงนี้เป็นปลายเลยครับ โอ้เสียง กองเชียร์เนี่ยพยายามบอกจะกระตุ้นให้ทางด้านของกงเหินครับเจ้าถิ่นนี้เดินเข้ามาครับเตะซ้ายครับโอ้หมดยกที่3สุดท้ายครับ เจ้าตัวนี้ก็มั่นใจครับทางด้านของกงเหินครับแต่สุดท้ายแล้วครับ มาดูว่าการประกาศคะแนนนะครับอย่างที่บอกฮะ ผู้ชนะนี่จะได้โบนัสครับ3 ล้านเรียวครับตีเป็นเงินไทยก็ราวประมาณ 25,500 กว่าบาทครับเป็นทางด้านของเสาเอกออัจฉริยะครับไปดับซ่ากุนกแมถึงถิ่นเลยครับนี่ได้นับคำในยกที่2ครับ ก็แสดงความยินดีครับกับผู้ชนะฮะทางด้านเสาเอกออัจฉริยะครับนี่ก็เป็น recap คู่มวยมันๆครับนำมาฝากคุณผู้ชมครับทางช่อง YouTube คนคอมวย Official นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีมวยสนุกๆครับ มาให้กับคุณผู้ชมได้ดูบ่อยๆก็แล้วกันครับนี่ครับมาแล้วครับ3 ล้านเรียวครับ ประมาณ 25,000 ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ